พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโคชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าออกกำลังกายด้วยเออเป็นดัมเบล decline bench press ก็คือการที่นอนเราหัวต่ำกว่าลำตัวลงไปเนี่ยฮะแล้วก็ออกแรงดันนะฮะท่านี้ก็ต้องการจะเน้นเพราะว่าเวลาเราฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันมีหลายทิศทางคำว่า decline เนี่ยคือการดันลงไปด้านล่างนะครับอ่าก็จะมีเอ่อเป็นความเชื่อว่าทำให้หน้าอกด้านล่างของเราเนี่ยทำงานมากขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนละกันนะครับใครที่ยังเตรียมอุปกรณ์ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีท่าที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ทำได้ที่บ้านนะครับอ่าเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มหยิบดัมเบลขึ้นมานะครับยืดอกตัวตรง วางไว้บนต้นขาก่อนนะฮะ
โค้ชเป้งนั่งลงบนเบาะนั่งซิทอัพ
แล้วก็ทำการ นอนลงไป ให้บริเวณข้อมือข้อศอกเนี่ยอยู่ต่ำกว่าหัวไหล่นิดนึงหายใจออกครับ ดันขึ้นนะครับให้เกือบชิดเข้าหากันค่อยๆลงช้าๆลงไปในตำแหน่งเดิมหายใจเข้าหายใจออก
โค้ชเป้งนอนหงายอยู่บนเบาะม้านั่งซิทอัพ ขาทั้งสองข้างงอเข่าวางเกี่ยวไว้บริเวณที่วางขา พร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างยกดัมเบล งอแขนเอาไว้ข้างลำตัว ให้ข้อศอกอยู่ต่ำกว่าหัวไหล่เล็กน้อย แล้วจึงค่อยๆยกดัมเบลขึ้นแขนเหยียดตรง แล้วผ่อนแขนกลับลงมา ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
จริงๆท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ มีทั้งข้อได้เปรียบแล้วก็ข้อควรระวังนะครับคืออย่างแรกเนี่ยข้อได้เปรียบคือ มันช่วยทำให้เขาเรียกว่า ข้อไหล่เราไม่ถูกกดมากเกินไปเพราะคนในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีอาการหลังงอหลังค่อมถ้ายกมาตรงๆเนี่ยบางทีมันติดแต่คือถ้าเรายกไปตามมุมนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันยกได้ง่ายและสะดวกแต่อย่างไรก็ดีก็คือเวลาเล่นก็ควรยืดอกไว้นะครับกับอันที่สองคนที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงเนี่ยก็คือควรเว้นไม่ควรทำท่านี้เพราะเป็นท่าที่ศีรษะต่ำกว่าลำตัวดังนั้นเออเพื่อนๆก็รู้สึกว่าเอ๊จะให้ซื้อมานั่งพวกนี้มาออกกำลังกายที่บ้านก็อาจจะ ทุ่มทุนเกินไปจะทำอย่างไรดีนะครับผมก็จะแนะนำ ท่านี้ นะครับก็คือให้หาเป็นโต๊ะเป็นเบาะเป็นโซฟาเป็นเตียงก็ได้นะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ย ค้ำไว้ สองข้าง หย่อนเข่าลงไปนะครับเข่าไม่ติดพื้นโน้มตัวน้ำหนักไปด้านหน้า ค่อยๆย่อแขนลง หายใจเข้านะครับหายใจออก ดันตัวขึ้นนับเป็นหนึ่งครั้งสังเกตว่าเวลาเราทำเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ ดันเมื่อสักครู่เราจะอยู่ลักษณะนี้ ฉะนั้นคือเหมือนตอนเวลาเรานอนหงายลงไปเนี่ยมันก็จะดันอยู่ในมุมเดียวกัน เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตัวมานั่งตัวนี้ก็ได้ก็สามารถประยุกต์ใช้นะครับเพื่อนๆก็สามารถลองทำตามได้เลยเดี๋ยวลองทำตามพร้อมกันก่อนนะครับ สิบครั้ง
โค้ชเป้งใช้มือทั้งสองข้างวางค้ำไว้บนเบาะม้านั่งซิทอัพที่ถูกปรับขึ้นมาเป็นแนวนอนขนานกับพื้น โดยให้แขนทั้งสองข้างเหยียดตรง โค้ชหย่อนเข่าลงปลายเท้าแตะพื้นทางด้านหลัง พร้อมกับโน้มตัวไปด้านหน้า แล้วจึงค่อยๆย่อแขนลง แล้วใช้แรงจากแขนดันตัวกลับขึ้นมา
สิ่งสำคัญนะครับตลอดระยะเวลาการการฝึกท่านี้คือเราพยายาม ยืดตัวไว้ยืดอกไว้นะครับแล้วเวลาเราดันเนี่ยสังเกตว่าไหล่เนี่ยจะไม่งุ้ม ไม่งอมาด้านหน้านะครับยืดอกเวลาเรายืดแขนไปเต็มที่เนี่ยจะรู้สึกว่าอกมันเกร็งมันแน่นนะครับ
โลโก้ขอขยับ X ขึ้นกลางจอ
นี่นะฮะเวลาเซตที่ถูกต้องก็คือเอามือค้ำ ข้อมือข้อศอกหัวไหล่ตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับโน้มตัวไปนะครับน้ำหนักที่ขาเนี่ยคือแตะๆไว้ก็พออ่าสำหรับคนที่เก่งแล้วเนี่ยก็ใช้แค่ปลายเท้าไว้นะฮะ ค่อยๆย่อแขนลงไป หายใจออกดันตัวกลับขึ้นมาใช้แรงจากแขนเท่านั้นไม่ต้องใช้แรงขาดันขึ้นมานะฮะอ่าลองดูพร้อมกันอีกสิบครั้งนะครับ
โค้ชเป้งใช้มือทั้งสองข้างวางค้ำไว้บนเบาะม้านั่งซิทอัพ แขนเหยียดตรง โค้ชหย่อนเข่าลงปลายเท้าแตะพื้นทางด้านหลัง พร้อมกับโน้มตัวทิ้งน้ำหนักตัวไปด้านหน้า แล้วจึงค่อยๆย่อแขนลง แล้วใช้แรงจากแขนดันตัวกลับขึ้นมา ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
อ่าก็ทำเป็นประจำนะครับเซตหนึ่งอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้งฝึกครั้งหนึ่ง หนึ่งถึงสาม เซตอาทิตย์ละสองวันรับรองว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับ